นะครับเนี่ยถ้าเอาปลั๊กขึ้นเหมือนผมเนี่ยเอารูปลั๊กขึ้นเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งขวานะครับ เพื่อนๆคิดง่ายๆเลย ก็คือสายสีน้ำตาลนั่นแหละนะครับเข้าไปแบบนี้และนี่ก็คือไฟสปอตไลท์ของเราเอาเส้นสีเหลืองมาเลยที่เราปอกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สีเหลืองของไฟต่อแดงของสวิตช์แดงต่อกับเหลืองนะครับเราก็หมุนพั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 นแบบนี้เลย นะครับอันนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆก่อนนะผมยังไม่เก็บสายไฟนะเพื่อเพื่อนๆจะง่ายในการดูคลิปแล้วก็เข้าใจแล้วก็ทำเองได้เลยเนาะจากนั้นนะครับให้เราเอาสีแดงของเจ้าตัวไฟสปอตไลท์ของเรานะครับต่อสีเขียวของสวิตช์นะครับ ก็แดงต่อเขียวแบบนี้นะครับ แดงต่อเขียวแบบนี้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับสุดท้ายก็ง่ายแล้วนะครับเส้นสีดำที่เป็นเส้นสีดำจากสปอตไลท์นะครับก็ให้ต่อเข้าขั้วลบขั้วลบคืออะไรขั้วลบคือตรงไหนก็ได้ที่มันเป็นโครงของรถนะครับอันนั้นก็คือขั้วของกาวของขั้วสายดินทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวอันนี้ผมต่อนิดนึงนะสายมันสั้นไปหน่อย เมื่อเราต่อสายดินก็คือสายเส้นสีดำที่ออกจากสปอตไลท์เอาไปลงสายกาวเหมือนที่ผมบอกนะครับก็จะครบวงจรเลยนะครับเดี๋ยวเราลองไปเปิดสวิตช์กุญแจดูกันนะครับว่าไฟจะติดไหมและจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดสวิตช์ก่อนเลยเดี๋ยวอันนี้ผมให้ดูก่อนนะครับ ว่าสวิตช์ไฟที่เราต่อไปเนี่ยยังอยู่ในตำแหน่ง off อยู่ก็คือล่างสุดเลยนะครับ ตอนนี้เราจะบิดสวิตช์กุญแจไปที่ on นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าไฟยังไม่ติดนะครับตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่าไฟสปอตไลท์ยังไม่ติดเลยนะครับเราต่อครบอนุกรมเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะลองเปิดแก๊กแรกก็คือไฟต่ำก่อนนะครับ จะสังเกตได้ว่าติดขึ้นมาแล้วเป็นสีเหลืองนะครับผมแล้วเราจะเปิดแก๊กที่2กันเป็นไฟสูง เป็นสีขาวนะครับผมเรียบร้อยเลยนะครับตรงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆใครที่ยังงงอยู่ให้เห็นกันชัดๆเลยเนาะ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าเป็นสายสีดำที่ออกมาจากเจ้าตัวสปอตไลท์นะครับก็คือสายลบเอาลงโครงตรงไหนก็ได้นะครับอันนี้ผมก็แค่ทดลองให้เพื่อนๆดูว่ามันลงโครงตรงไหนก็ได้จริงๆนะครับนี่ผมลองเอาเกี่ยวไว้กับจานเบรกเป็นเหล็กนะครับแล้วมันก็ลิงก์กับตัวรถก็คือกาวนั่นเองเนาะ นี่นะครับแล้วก็ เป็นเส้นสีเหลืองที่ออกมาจากสปอตไลท์นะครับเอาไปเข้ากับเส้นสีแดงของเจ้าตัวสวิตช์ที่แถมมาในกล่องนั่นเองนะครับสีแดง ที่ออกมาจากไฟสปอตไลท์ให้ไปเข้ากับเส้นสีเขียวที่เป็นสวิตช์ที่แถมมานะครับผมแล้วก็สีดำลงโครงเนาะแล้วก็สีดำที่มาจากสวิตช์ไฟนะครับให้ไปเข้าสีน้ำตาลที่มาจากสล็อตเส้นนี้นะครับที่เราบอกกันไปขั้นต้นแล้วเนาะก็จะครบวงจรเลยนะครับผม มาเดี๋ยวเราลองมา test ไฟกันหน่อยดีกว่านะครับว่า จะสว่างแค่ไหน อันนี้เรา test กันตอนกลางวันเห็นๆเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเครียดเลยว่าตอนกลางคืนจะสว่างหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน เดี๋ยวจะเปิดสี เหลืองก่อนนะครับ อันนี้คือไฟสูงนะครับผม แล้วก็สีขาวเนี่ยจะเป็นไฟต่ำเห็นไหมครับ อันนี้คือจะสว่างมากๆเลยนะครับ ถ้าอันนี้คือระยะมันไกลเนาะ เนี่ยถ้าเราอยู่ไกลๆใช้งานจริงก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ขนาดหลอดเดียวนะครับ อันนี้ไฟสูงนะครับ จะสังเกตได้ว่าไฟสูงเนี่ยสีเหลืองจะสาดขึ้นไปด้านบนนะครับทำให้เรามองเห็นได้ไกลขึ้นนะครับ แล้วก็สีขาวเนี่ยจะเห็นเคลียร์ชัดเลยนะครับผม สีเหลืองเนี่ยไว้เปิดฝนตกจะดีเลยครับ มันจะเห็นถนนชัดมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ดูที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครดูมาจากช่องทางอื่น ก็สามารถดูที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ย้ำว่าจะต้องเป็นผมคนเดียวที่แปะลิงก์นะครับ ถ้าไม่งั้นผมจะไม่รับประกันนะครับ อาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้เนาะ นี่นะครับผม ใช้งานดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ใครสนใจดูที่ตะกร้าได้เลยจ้า ส่วนเจ้าตัวสวิตช์นะครับ ด้านหลังมันอ่ะก็จะสามารถที่จะไขน็อตได้นะครับ เราก็จะสามารถเอามาใส่กับเจ้าตัวหูกระจกแบบนี้ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ไม่ได้มีเจ้าตัวบาร์นะครับเนี่ยก็จะติด แบบนี้ได้เลยนะครับผมก็ ใช้ได้เหมือนกันเนาะแล้วตรงนี้เราด้านหลังเราก็เอาสายไฟลอดลงใต้ล่างนะครับแล้วก็อาการเบรกตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไหลลงตรงคอมาก็จะมาอยู่ที่ตำแหน่งนี้ได้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆบางคนนะครับอาจจะเห็นว่าเขามีเจ้าตัวบาร์แขวนของเนาะอยู่ตรงนี้ก็สามารถติดกับตรงเจ้าตัวบาร์ได้เลยนะครับหรือว่าใครที่จะประยุกต์เอามาใส่ตรงสายคันเร่งตรงนี้ก็ได้นะครับผมนี่นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับซ่อนไว้ด้านล่างก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ดีไซน์เลยนะครับว่าใครจะไว้ตรงไหนนะครับผม
และเมื่อติดตั้งเรียบร้อยนะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นี่เองนะครับผม เพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถดูที่ตะกร้าด้านล่างนะครับหรือว่าในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม
เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่าเปิดตอนกลางวันนะครับไฟจะสว่างขนาดไหนนะครับ ผมจะเปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับผม อันนี้ก็ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับก็จะลองเปิดเลยอันนี้ไฟต่ำนะครับผม ไฟต่ำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องแล้วก็ให้ดูไฟหน้าเดิมๆก่อนละกันว่าจะเป็นไงนะครับผม นี่ก็ ไฟหน้าเดิมๆติดตัวรถมาก็จะสว่างประมาณนี้นะครับไฟต่ำไฟอันนี้ไฟสูงเนาะอันนี้ไฟต่ำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะลองเปิดไฟต่ำสปอตไลท์นะครับผม นี่ ก็สว่างมากเลยนะครับ เบรกก็ไม่มีอาการไฟกระชากนะครับผมก็ไฟตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ลองเปิดไฟสูงสปอตไลท์สักนิดนึง นี่นะครับผมเส้นคมชัดมากๆนะครับผมนี่ขนาดตอนเช้านะครับ เส้นก็ยังคมชัดมากๆเลย ไฟหน้าเดิมๆเนี่ย แทบจะสู้ไม่ไหวเลยนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะตั้งอยู่ในระดับไหนนะครับ แต่ผมก็ตั้งให้อยู่กับใกล้เคียงระดับไฟหน้าเดิมเลยนะครับนี่นะครับผมไฟต่ำไฟสูงนะครับ นี่เพื่อนๆสนใจก็สามารถดูได้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับใครอยากดูคลิปตอนกลางคืนว่าวิ่งจริงในป่าในเขาเป็นยังไงนะครับก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันมาด้านล่างด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้2610ไปแล้วครับสวัสดีครับ